ดีแทครู้ ว่าชีวิตการทำงานไกลบ้าน มันไม่ง่าย ต้องสู้ ทำให้มื้อธรรมดาเป็นมื้อพิเศษ ต้องขยันอดทน ไม่ขี้เกียจกับความสกปรก ต้องยอมเปรอะเปื้อน เพื่อให้คนอื่นสะอาด ต้องพยายามเอาสิ่งเล็กๆไปสร้างฝันใหญ่ให้ใครหลายๆคน ต้องเป็นคุณแม่จำเป็น ในวันที่แม่ตัวจริง ไม่อยู่ ต้องทุ่มเท ไม่หยุดเรียนรู้ เพื่อต่อยอดความรู้ให้คนอื่น เรารู้ และขอบคุณที่เป็นเบื้องหลังความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณที่ไว้วางใจให้ dtac ดูแลคุณมาตลอด 10 ปี เราจะไม่หยุดมอบความสุขเซอร์ไพรส์คุณแทนคำขอบคุณตลอดทั้งปี และเราก็จะไม่หยุดที่จะทำให้คุณรักตลอดไป ซิมดีแทคเมียนมาฉลองครบรอบ 10 ปี ยิ่งอยู่นาน ยิ่งรักกัน ขอบคุณที่ให้ดีแทคเป็นที่หนึ่งในใจตลอดมา